โอเคมาที่เรื่องต่อไปเรื่องที่สองของวันนี้นะ ถ้าถามว่าผมชอบเรื่องไหนมากกว่ากันอันนี้มาแปลกเลยนะมาแปลกเลยนะ ผมชอบ Don't Worry Darling มากกว่าเรื่องนี้ เรื่อง 3000 Years of Longing 3000 Years of Longing เป็นผลงานของ George Miller George Miller คนนี้ทำ Mad Max Mad Max Fury Road แล้วก็ พวกเนี้ย Happy Feet อีก อะไรกันหมูเบฟ คือหลายแนวจริงๆผมก็ตามแกไม่ทันเหมือนกันมาที่เรื่องนี้กันบ้าง 3000 Years of Longing จากตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่างเป็นหนังที่ผมโอ้โห พูดตรงๆเลยอย่างไฮป์อ่ะคือดูแล้วแบบโอ้โหอยากดูเลยแต่พอได้ดูหนังจริงๆแบบ เอาเป็นว่าผิดคาดแล้วกันว่ามันไม่ได้คิดว่ามันจะมาแนวนี้แล้วมันดู ถามว่ามันน่าสนใจไหมมันน่าสนใจนะแต่มันดูแล้วแบบ มันเหมือนไม่ตรงปกกับที่ตัวอย่างมันโฆษณาไว้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะพูดแบบนี้ก็แล้วกัน เข้า จะสปอยไหมเนี่ยแต่เข้าไปอ่ะคุณต้องยอมรับเลยว่า คุณต้องรู้ก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่หนังผจญภัย ตอนแรกอ่ะผมเข้าไปผมคิดว่าแบบเฮ้ยหนังผจญภัยแน่เลยดูตัวอย่างขายแบบเนี้ยแบบพวกแบบเล่าเรื่องแล้วก็เราก็นั่งฟังตามเขาไปอ่ะแต่พอมาดูจริงๆเอาเฮ้ย มันไม่ใช่ที่ตามที่เราคิดเท่าไหร่แล้วพอไปถึงบทสรุปของหนังมันก็ แบบมันก็รู้สึกแบบ ถามว่าเรารู้สึกแบบตามตัวละครแบบจนจบไหมส่วนตัวผม มาแปลกแล้วกันส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรื่องเนี้ย มันดูแล้ว ถามว่าดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องแต่แค่ มัน เหมือนแบบไอ้ตรงที่จุดขายของมันน่ะ มันไปไม่สุด แล้วมันจะมีบางฉากที่ แบบเฮ้ย โว้ ผมกล้าพูดเลยเรื่องเนี้ย มันจะมีคนที่ตะโกนแบบ what the fuck ในโรงแบบ WTF ในโรงแบบเพียบแน่ๆมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมาไงวะอะไรประมาณนั้นอ่ะมาไงเนี่ยอะไรเงี้ย เราก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะผมว่าผมก็พูดไม่ถูก แต่โดยรวมอ่ะมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ จะบอกไงดีไม่ให้สปอยเอาบอกเลยแล้วกัน คุณต้องมองเนี่ยเป็นหนังรัก มันจะงงๆหน่อย คุณต้องมองเนี้ยมองเรื่องเนี้ยเป็นหนังรักแต่ส่วนตัวผมออกไปทางไม่ค่อยอินเท่าไหร่อ่ะ คือดูแล้วมันก็ ไม่ ถามว่าเข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมเข้าใจแต่มันดูแล้วแบบมันไม่เข้าไม่ถึงจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ย เอามาจุดชมเลยกันบ้างอ่ะ จุดที่อยากจะชมก็ มีพวกแบบโอ้โหพวก visual เจ๋งๆอ่ะแต่แค่ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะว่าคุณเข้าไปอ่ะ ลอยแน่นอนลอยแบบลอยเยอะเลยอ่ะบางฉากก็ลอยแบบ ลอยจนน่าเกลียดเลยอ่ะ แล้วมันก็แล้วแบบบางจุดมันก็ไม่ได้มีการอธิบาย อะไรมากมายแล้วแบบให้คนดูไปคิดเอาเอง ว่าแบบเฮ้ยไอตัวนี้โผล่มายังไงทำไมจู่ๆตัวนี้โผล่มาทำไมจู่ๆไอ้นี่โผล่มามันไม่ได้บอกเรามันให้เราไปคิดเอาเอง ถามว่าผมชอบไหมเรื่องนี้ก็ อย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ขอสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาผมพูด Don't Worry Darling จบไปแล้วนะถ้าอยากให้พูดอีกรอบก็เดี๋ยวตัดกลับไปพูดอีกรอบได้ เอามากันต่อเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกมันเป็นหนังเรื่องนึงที่อธิบายจอนราของมันยากจริงๆถ้าสมมุติแบบไม่อยากสปอย แต่เรื่องนี้ผมส่วนตัวเอาเป็นว่าไม่ค่อยชอบแล้วกันแล้วมันดูบางฉากก็ จะถามว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยแค่นี้เหรออะไรประมาณนั้นก็ยังไม่ใช่ไม่เชิงครับแต่ มันเอาเป็นว่าผมรู้สึกผิดหวังนิดๆแล้วกัน แต่ถามว่า มันดูแล้วชอบไหมก็มันยังไม่แบบมันยังไม่ชอบอ่ะ แต่ในแง่พวกงานแบบงานวิชวลพวกเนี้ยสมมติใครจะเข้าไปดูอ่ะอันนี้บอกเลยคุ้ม แต่ ในแง่เนื้อเรื่องอ่ะอันนี้ผมมองว่าแบบมัน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะหรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่อินด้วยมั้ง มาแปลกหน่อย ภาพสวยแหละแต่เหมือนจบไม่เป็นอันนี้ใช่อันนี้เห็นด้วยครับ ผมว่ามันจบ เหมือนมัน ทั้งสองเรื่องนี้ผมมองว่ามันจบ ทั้ง Don't Worry Darling แล้วก็ 3000 Years of Longing อ่ะพอมันจะถึงจุดจบแล้วอ่ะมันเหมือนจะไม่รู้จะสรุปยังไงอ่ะ คือพอมาจบอ่ะสุดท้ายอ่ะว่าตัดจบเลยเอ้าจะรู้เรื่องเหรอ แล้วเรื่องเนี้ยคือถามว่ามันจบดีไหมมันจบดีนะแต่แค่เรารู้สึกแบบ พอดูจบแล้วอ่ะเราอาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยอินกับหนังรักเท่าไหร่ด้วยมั้งแต่ ก็รอดูแล้วกันว่าแบบบ้านเราจะคิดยังไง เอาเป็นว่าก็สองเรื่องเนี้ย เรื่องแรกก็คือ Don't Worry Darling ก็ จะเข้าฉาย 17 พฤศจิกายนบ้านเรามั้ง แล้วก็ 3000 Years of Longing จะเข้าฉายวันที่ 27 ตุลา ก็อีกเดือนประมาณเดือนหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าก็ถ้าสมมติใครชอบแบบงานแบบเอาแค่ไปดูงานแล้วกันไปดูงานพวกแบบวิชวลอะไรพวกเนี้ย วิชวลแบบงานภาพอะไรพวกเนี้ยแบบเจ๋งๆอ่ะก็แนะนำแล้วกันครับแต่แค่ อย่าไปหวังกับแบบเนื้อเรื่องมันเยอะแล้วกันแล้วก็ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าแบบเฮ้ยนี่มันจะเป็นหนังอะไรแล้วก็นี่จะเป็นหนังที่ คุณชอบแล้วก็ คุณเข้าถึงมันจริงๆหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ถือว่าคุยไวเหมือนกัน2เรื่อง